พายุฤดูร้อนถล่มเสียชีวิตหนึ่งราย บ้านเสียหาย 70 กว่าหลัง พายุฤดูร้อนชุดใหม่แรง 26-29 เมษายนนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 21 เมษายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และนะครับในด้านของความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรี เสียชีวิตหนึ่งราย และบ้านเสียหายกว่า 70 หลัง จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และแนวโน้มพายุฤดูร้อนชุดต่อไป 26-29 เมษายน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ในด้านของการอ่อนกำลังลงของลมใต้ ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำเข้ามา ก็ทำให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากลมที่พัดส่งฝนเข้ามาเริ่มอ่อนกำลังลง แต่ก็ยังคงมีเข้ามาบ้างบางพื้นที่ จากความชื้นที่ยังพอมีอยู่นะครับ ของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามา ก็อาจจะทำให้เกิดฝนได้ในบางพื้นที่ แต่โดยภาพรวมแล้วปริมาณและการกระจายตัวของฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่ในวันนี้ 21 เมษายนถึง 25 เมษายน ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ และในช่วงบ่ายของวันที่ 25 เมษายนจนถึงช่วงเย็น อาจจะมีฝนเข้ามาก่อนบางพื้นที่อีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกก่อนนะครับ จากพายุฤดูร้อนชุดต่อไปที่จะเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่ 26 เมษายน จนถึง 29 เมษายน หลังจากนั้น 30 เมษายนถึง 4 พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของพายุฤดูร้อนความแปรปรวนสภาพอากาศลดลงบ้าง แต่ก็ยังคงพอมีอยู่นะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของภาพข่าว ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อน ทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้น บริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรีกันนะครับ เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่า 70 หลัง 19 เมษายนที่ผ่านมานะครับ 15 นาฬิกา 30 นาที ด้านนายเจตพงษ์ โชคสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกสำโรง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือบ้านเรือนประชาชน สำรวจผลกระทบความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อน ในพื้นที่ตำบลโคกสำโรง และตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี จากการสำรวจบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเบื้องต้นกว่า 70 หลังคาเรือน และมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย จากการถูกต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับเสียชีวิต ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวของตนเอง บริเวณริมถนนพหลโยธิน หมู่ที่ 8 ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยพายุฤดูร้อนดังกล่าว เกิดขึ้นนานกว่า 40 นาที มีทั้งฝน มีทั้งลม และลูกเห็บตกลงมาอย่างหนักอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้สำรวจและให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วนะครับ โดยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ณ เทศบาลตำบลโคกสำโรง จัดตั้งเต็นท์พักพิงชั่วคราว ตลอดจนเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เครื่องมือ เครื่องใช้ ยานพาหนะตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยทันทีสำหรับความเสียหายทั้งหมด ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สำรวจอย่างละเอียด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ซึ่งนะครับ หลังจากนี้ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างให้เราได้เตรียมตัวกับในด้านของพายุฤดูร้อนชุดใหม่ที่จะมา และคาดว่าชุดนี้ไม่ได้แรงน้อยกว่าชุดที่ผ่านๆมานะคะ เนื่องจากความร้อนสะสมที่จะเพิ่มมากขึ้นแล้วตั้งแต่ในวันนี้ 21-25 เมษายนนะคะ ก็เป็นระยะเวลา 5 วัน ที่ปริมาณการกระจายตัวของฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะลดลง และจะสะสมพลังงานความร้อน จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นความร้อนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีลมใต้ ลมตะวันตกเฉียงใต้ มีการพัดนำอย่างไม่แน่ทิศเข้ามา ก็จะทำให้เกิดการปะทะ เกิดเป็นพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ ดังนั้นก็ต้องเตรียมการเฝ้าระวังกันไว้เลยนะครับ เหลืออีก 5 วันที่จะได้รับผลกระทบในบางพื้นที่ของบริเวณประเทศไทยทางตอนบน และจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่ 26 จนถึง 29 เมษายน ก็เป็นช่วงระยะเวลา 4 วันที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ ก็จะเกิดเป็นบางพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่เหมือนเช่นเคยที่เคยเกิดขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อน คาดว่าใกล้วันกรมอุตุน่าจะออกประกาศแจ้งเตือนในรายจังหวัดต่อไปนะครับ ส่วนคร่าวๆ 25 เมษายนจะมีเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่างนะครับ โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ที่จะมีความแปรปรวนของสภาพอากาศ จากโมเดลพายุสายฟ้า ECMWF Windy.com ซึ่งโชว์บริเวณพื้นที่อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา รวมถึงบริเวณพื้นที่สระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นพื้นที่ที่จะมีความแปรปรวนสภาพอากาศ บริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกันก่อนนะครับ จากโมเดลพายุสายฟ้า ECMWF ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ โมเดลเปลี่ยนแปลงได้ ต้องติดตามการอัปเดตโมเดลในทุกวันนะครับ ช่วงบ่าย 26 เมษายน ความแปรปรวนสภาพอากาศ จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก หลังจากนั้น 16 นาฬิกา 26 เมษายน กลุ่มพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง จะเน้นบริเวณตั้งแต่อีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะนะครับ 26 เมษายน ตั้งแต่ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี รวมถึงสระแก้วนะครับ หลังจากนั้นปริมาณและการกระจายตัวของฝนจากความแปรปรวนสภาพอากาศหรือพายุฤดูร้อนจะลดลง และจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง 27 เมษายนนะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะมีทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนเข้ามานะครับ 28 เมษายน กลุ่มพายุฤดูร้อน โดยส่วนใหญ่ก็จะมีบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ รวมถึงภาคกลางทางตอนบนและภาคตะวันออกฝั่งบน 29 เมษายน คาดว่าจะเป็นวันเก็บตกของพายุฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีบางพื้นที่ของภาคเหนือ อีสาน รวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออก หลังจากนั้น 30 เมษายนเป็นต้นไป จนถึง 4 พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจากพายุฤดูร้อนจะลดลงบ้างนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 21-22 เมษายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศา และสูงสุด 35-39 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 35-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 37-41 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-37 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา สูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 34-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากพังงา ภูเก็ต กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันตก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ